หากตายลับหลับไม่ตื่นในคืนนี้จะไม่มีเรื่องอะไรในสังขารวางทรัพย์สินภาละล้วนบริวารทั้งลูกหลานบ้านนารถคืนโลกไปขอต้นทุนบุญกุศลที่สร้างสมพาสู่แดนสุขบ,บรมสว่างสวยัย มีที่พึ่งหนึ่งเดียวพรรตนาไตรมีที่ไปคือนิพพานสถานธรรมตายก่อนตายไม่อะไรอะไรแล้วขอดวงแก้วบุญกุศลดนอุปถัมภ์นำดวงจิตปิดภพชาติจบเวรกรรมมักจิตนำนิพพานะ ัจโยเกิดทุกครั้งทุกทุกครั้งพลั้งไปแล้วคืนนี้แน่วในนิพพานอันสุขโขขอเบอิกบานตื่นขึ้นธรรมตามพุทโธถ,ถึงนิโรธพระนิพพานสิ้นการเทิน